ผมปอม lifefury สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนครับ คลิปแรกของปีนี้ในช่องนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาพูดคุยให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยหายไปไหน ทำไมไม่ได้ลงคลิปต้อง สอง เดือนกว่าๆนะครับ แล้วทำไมถึงเปลี่ยนชื่อช่อง และกลับมาคลิปนี้ครับ ทิศทางของช่องนี้จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวไปรับฟังกันได้เลยครับ ก็แนะนำตัวกันอีกรอบนะครับ เผื่อใครไม่รู้จักผมนะครับ ผมปอม lifefury อาชีพหลักก็เป็นนักพากย์เกม Dota ทู นะครับ เป็นสตรีมเมอร์ใน Twitch นะครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ช่อง lifefury lf นะครับ โดยมีช่องนี้ครับ ช่อง Hikarut นะครับ เป็นช่องที่สองของผม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผิดแผนไปจากที่คาดไว้เยอะเลยครับ คืองานหลักมันเหนื่อยแล้วไม่ได้ว่างอย่างที่คิดนะครับ คอนเทนต์ที่จะมาลงช่องนี้ก็เลยว่างไปเลย vlog ที่เคยคิดว่าอยากจะถ่ายเอาเข้าจริงๆก็คือเหนื่อยจนไม่อยากถ่ายนะครับ ไปเที่ยวมาคนเดียวมันก็ไม่ได้ถ่ายง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ บวกกับไม่ใช่ความถนัดของคนตัดต่อของผมอีกด้วยนะ ก็เลยมีการเปลี่ยนแผนเกิดขึ้นนะครับ กลับมาในคลิปนี้ เพราะอะไร เพราะว่ายังไม่ทิ้งช่องนี้ครับ ยังกลับมาทำต่อนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ rebrand ช่องครับ มีการเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ หลายๆคนก็ถ้าติดตามก็น่าจะได้เห็นว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้ใช้ชื่อช่องนี้ จู่ๆตื่นเช้ามาไอ้ที่มันกลายเป็นชื่อนี้ไปได้ไงวะ อ่ะ ว่าเพราะอะไรเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นชื่อนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ย คือชื่อเก่าเราใช้ปอม lifefury ใช่ไหมแล้วก็มีชื่อหนึ่งที่คนดูโหวตๆมา Life ที่แปลว่าชีวิตอะแล้วก็ Fury ซึ่งมัน search ยากนะครับ ชื่อนั้นอะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นปอม lifefury แต่พอเป็นปอม lifefury เนี่ย พอไปปรึกษานะครับ ผู้รู้อะไรอย่างงี้มา แล้วรวมถึงสำรวจตลาดเนี่ย คือก็กลายเป็นว่าชื่อ lifefury เนี่ย มันติดกับความเป็นนักพากย์ eSport Dota ทู ไปละ ผมเลยอยากให้มันแตกต่างไปเลยนะครับ เป็นอีกด้านของผม เป็นอวตารของผม ไม่อยากจะมีคำว่า lifefury ในชื่อช่องละ ก็เลยเอาชื่อในเกม Final สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็คือ Hikaruto มันมาจาก Hikaru ที่แปลว่าแสงนะครับ ก็คือ Light ซึ่งนั่นน่าจะเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อนั้นในเกมนะครับ แล้วก็บวกกับชื่อผม ชื่อจริงก็คือนารุต แต่เวลาผมไปญี่ปุ่นเนี่ย คือผมเรียนภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานมาใช่ไหมตอนเซนเซแกเรียกอะไรเงี้ยเขาจะเรียกนารุโตะซัง ไม่ได้เรียกนารุโตะ ไม่ใช่นินจาจอมคาถานะครับ แต่เป็นนารุโตะ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยเอาชื่อสองนี้มารวมกันแล้วกลายเป็น hikarut นั่นเองนะครับ และคราวนี้มันกลายมาเป็น hikarut ได้ยังไง อ่ะ hikarut มันยาวใช่ไหม hikarut มันก็สั้นกว่า แล้วมันก็เหมือนเดิมเลยก็คือเอาฮิกะข้างหน้าเนี่ยมาบวกกับชื่อจริงข้างหลัง นารุตก็เลยกลายเป็นพอรวมกันแล้วเนี่ยมันให้ feel แบบเห็นไหม hikarut มันมันดูญี่ปุ่นบวกไทยดีนะครับ ก็เลยกลายเป็นชื่อช่องนี้นะครับ เพราะผมอยากให้ชื่อช่องเนี่ย มันไม่เหมือนช่องเก่าด้วย แล้วก็อยากให้มันมีความลักษณะเป็นชื่อช่องมากกว่าชื่อคนนะครับ ก็เลยไม่เอาชื่อเดิมชื่อ lifefury ตัวเองมาใช้ในชื่อช่องละ เป็นไงซับซ้อนไหม ส่วนคอนเทนต์ครับผมของช่อง Hikarut ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ธีมคือสิ่งที่ผมอยากนำเสนอและอยากบอกเล่าจาก passion อันดำดิ่งของผมครับ นั่นคือคลิปธีมคลิปที่เราจะทำเป็นหลักๆในช่อง Hikarut นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมจะเป็นอนิเมะหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่ผมสนใจในช่วงนั้นๆ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมมีจุดเด่นที่การเล่าเรื่องนะครับ คนดูจากช่องหลักเนี่ยหรือว่าในสตรีมหลายๆคนบอกผมว่าเสียงผมฟังเพลินนะครับ ผมเลยอยากจะชูตรงนี้ให้เป็นจุดเด่นของช่องในการทำคลิปเผื่อคุณไม่รู้ผมสตรีมมาก็เกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับ เออ ช่วงที่ผ่านมานี้ครับก็มันมีหลายๆอย่างจุดประกายนะในการกลับมาทำตรงนี้ เวลาผมดูเมะอะไรแล้วผมชอบเนี่ย ผมจะลงลึกกับมันมากนะครับแล้วจะตามเก็บรายละเอียดแบบลึกมากๆเลย เวลาผมดูหรือฟังอะไรก็ตามแต่แบบชอบคิดตามวิเคราะห์ลึกๆเยอะๆนะครับ ก็เลยอยากจะนำเสนอไอ้ความบ้าของผมตรงนั้นแหละครับ กับช่อง Hikarut ตรงนี้นะครับ คอนเทนต์แรกๆเลยที่จะมาเป็น main หลักของช่องเรานะครับ ก็คือหลังข่าวขายเมะครับ ถ้ายังไงรอติดตามกันด้วยนะครับ และแน่นอนถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยดังในไทย แต่ว่าถ้าใครได้เคยดู คุณจะรู้ทันทีว่าไอ้บนหน้าจอตอนเนี้ย ไอ้พวกโปสเตอร์ข้างหลังเนี่ยมันคืออนิเมะเรื่องอะไรนะครับ ที บี เค Euphonium เรื่องนั้นขายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีพวกไฮไลท์จากการสตรีมของผมก็จะย้ายมาลงในช่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าช่องนี้เนี่ยจะมี main หลักๆเป็น talk เล่าเรื่องจากสิ่งที่ผมหลงไหลนะครับ ผมหวังว่าจะได้เจอคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันนะครับ แล้วก็ขายความชอบของผมเนี่ยต่อไปให้คนที่มาฟังเนี่ยได้ไปเสพสิ่งเหล่านั้นกันต่อ อยากจะมาขายอะสิ่งที่ชอบล้วนๆนะครับ มีคอนเทนต์เกมบ้างนะครับ แล้วก็ vlog ถ้าอยากจะทำซึ่งคิดว่า very rare นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับสำหรับช่องนี้ก็คือลงคลิปตามโอกาสเหมือนเดิมนะครับทำเมื่อว่างไม่เน้นจำนวนคลิปนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปเนี่ยถ้าไม่ผิดแผนนะครับ ผมจะมีแผนมาไลฟ์ใน YouTube เพิ่มด้วยนะครับ โดยไลฟ์ในช่องนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์พวก talk podcast พูดคุยแล้วก็เกมนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กับช่อง Hikarut นี้ หวังว่าจะได้ทำให้คนดูได้พบเจออะไรใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าผมเน้นสิ่งที่ผมชอบเป็นหลักนะครับ บางสิ่งที่ผมชอบมันไม่ได้เป็นกระแส บางอย่างอาจจะเป็นกระแสก็แล้วแต่หัวข้อที่เราจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังในช่องนี้ แล้วหวังว่าจะได้พบกันนะครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันครับ